สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ คนหลังเขามาอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะพี่อังเข้ามาที่บ้านค่ะ กล้วยไม้กำลังออกดอกนะคะ ต้นฤดูฝนกล้วยไม้ออกเต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้มาพร้อมกับกล้วยไม้ที่หายากค่ะ ตามชนบทนะคะ ก็จะมีกล้วยไม้เยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นกอพุ่มใหญ่ๆเนี่ยนะคะ เวลาเราไปเที่ยวที่บ้านเขา เขาก็จะแบ่งปันให้ค่ะ เขาตัดให้พี่อัง2กิ่งนะคะ พี่อังก็เอามาเลี้ยงนะคะ แล้วก็โตแล้ว แล้วเขาก็มีดอกให้เราชมแล้วค่ะ ได้มาแค่2ก้านนะคะ แล้วเขาก็แตกหน่อแตกกอนะคะ เป็นกล้วยไม้ที่มีดอกสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ที่เลี้ยงง่ายมากๆค่ะ แล้วก็ยังเป็นกล้วยไม้ที่ทนต่อสภาพแวดล้อมที่อากาศร้อนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ออกดอกง่ายค่ะ ออกเป็นพูดกสวยนะคะ แล้วก็ออกตามข้อสีชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็ยังเป็น สกุลหวายด้วยนะคะ สกุลหวายทั่วไปนี่แหละค่ะ นี่ค่ะน้องกระแทงออกมานะคะ น่าเสียดายตรงที่ว่าเขาไม่ได้ปุ๋ยได้น้ำเท่าที่ควรนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คลิปของพี่อังโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเอามารื้อฟื้นเขาใหม่นะคะ ปรับปรุงบำรุง ต้นไม้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าไม้มงคลกล้วยไม้หรือว่าพืชสวนครัวอะไรก็แล้วแต่นะคะ อะไรที่ทรุดโทรมเราก็มาแก้ไขกันใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะก้านของเขานะคะ ข้อของเขาก็จะเหมือนกล้วยไม้ทั่วไปเล็กๆเรียวๆนะคะ แล้วก็เป็นสีเทาๆค่ะ มีลายนะคะ ปกติก็จะใช้ กาบมะพร้าวนะคะ มะพร้าวสับหรือว่าใยของ เดี๋ยวพี่อังนึกไม่ออก พวกกระเช้าสีดาอะไรพวกนี้นะคะ ลักษณะใบนะคะ ใบลำต้นผอมปลายเรียวนะคะ แกมรูปไข่นะคะ ปลายใบนี้จะมนๆ แผ่นใบบางนะคะ และมักจะร่วงก่อนออกดอกนะคะ ค่อนข้างแห้งไปนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาบำรุงเขานะคะ แล้วก็จัดเขาใหม่ ใส่กระถางใหม่ ใส่กระมะพร้าวเพิ่มนะคะ ลักษณะดอกของเขานะคะ เกิดตามข้อค่ะ ข้อละ 1-4 ดอกนะคะ กลีบจะม่วงๆอ่อนๆค่ะ กลีบปากขนาดใหญ่เลยนะคะ ขอบด้านโคนนี่คือกระดกขึ้นนะคะ ห่อขึ้นมาค่ะ ปลายนี่คือจะแบน ขอโทษค่ะ ปลายนี่คือจะบานๆออกนะคะ เป็นทรงกลมค่ะ ขอบจักนะคะ เป็นริ้วเหลืองอ่อนค่ะ โคนกลีบมีเส้นสีม่วงๆนะคะ ออกดอกเดือนเมษายนค่ะ ลักษณะก็จะเหมือนกล้วยไม้ทั่วไปนะคะ ชอบแดดรำไรค่ะ หรือว่าแดดช่วงเช้าๆจนถึง 11 โมงหรือเที่ยงนะคะ ไม่ชอบแดดทั้งวันหรือจัดเกินไปค่ะ ถ้าเขาออกเป็นพวงๆนี้จะสวยมากๆนะคะ รอเขาเป็นพุ่มๆ เลี้ยงเขาให้เยอะๆนะคะ แล้วเขาก็จะย้อยลงมาได้ยาวมากๆด้วยค่ะ ช่วงต้นฤดูฝนนะคะ ก็จะมีกล้วยไม้ออกดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ ที่บ้านพี่อังเยอะแยะเลยนะคะ พี่อังก็จับหลายๆต้นมารวมกันนะคะ จัดแต่งเขาใหม่ให้สวยงามค่ะ ไม่ให้เขากระจัดกระจายแล้วล่ะค่ะ น้องก็โผล่มานะคะ เขามีช่องอากาศตรงไหนเขาก็โผล่ออกนะคะ แล้วเขาก็แตกกิ่งก้านไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นพุ่มยาวๆนี้ก็จะสวยมากๆ แล้วก็เอาเคราฤาษีไปแซมๆนิดนึงค่ะ วิธีการขยายนะคะ ก็ขยายด้วยการแยกต้นอ่อนนะคะ ที่เกิดตามข้อของต้นค่ะ หรือไม่งั้นก็เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ แต่แยกต้นยังง่ายที่สุดแล้วค่ะ สำหรับกล้วยไม้นะคะ พี่อังจะเอากาบมะพร้าวนะคะ ที่แช่น้ำแล้วหลายวันค่ะ บีบๆเอาน้ำเขาออกนะคะ แล้วก็เอามาโปะๆ เพราะจริงๆแล้วจะใช้ กาบมะพร้าวหรือว่าถ่านนะคะ กาบมะพร้าวที่ท่อนใหญ่ๆ แต่พี่อังหมดนะคะ ใช้จนหมดแล้วค่ะ ก็เลยเหลือแต่ฝอยๆเนี่ยที่แช่ถังไว้นะคะ ก็เอามาใช้ได้เหมือนกันค่ะ ใส่ๆเข้าไปอย่างนี้ค่ะ เขาชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ไม่น้ำก็ไม่ขังนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆ ใครที่เข้ามาดูคลิปพี่อัง สวัสดีค่ะ